สวัสดีครับ วันนี้ผม อยู่กับรายการ What the Channel นะครับวันนี้ จะมาสุ่ม 2,400 เพชรนะครับ อย่าหาว่าผมเติมนะครับผมฟาร์มมานะครับ เพชรเนี่ย ดูที่ VIP ได้นะครับ ดูที่ VIP ได้ครับ VIP เป็นสีมือ ครับวันนี้ครับ ไปตัดแปลงเลยครับ สุ่มนี้ไปก่อนเลย สุ่มไปครับ กดไป มาแล้ว มาแล้ว
ได้อะไรกันครับ
ปุ๊บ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 เฮ้ยโอ้โหได้ตัวขี้กากครับพี่น้อง ได้โกดักด้วยขี้กาก หู มาว่ะ แม่งมาว่ะ ดีอยู่ครับดีอยู่ โอเคโอเค ดีอยู่ครับ ได้อยู่เพชรเหลือ22เพชรเลย นี่ที่เราได้มาก็จะมี
เอ้าทำไมแม่ไม่
3ตัวล่างเนี่ยครับตรงนี้ นี่ ตัวนี้ และตัวนี้ มีแค่นี้แหละครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ